ถ้านุ่นไม่สบายใจพี่ไม่รับงานนี้ก็ได้นะ
ไม่ต้องห่วงนุ่นกับลูกแค่กลับมาให้ทันลูกคลอดก็พอ
พวกกูเป็นโจรมาตลอดชีวิต จะให้กลับหลังคงไม่ได้
เสียใจด้วยนะครับท่านขุน ท่านบังคับให้ผมไม่มีทางเลือก
พวกมันเป็นผี ผมจะเป็นยมบาล